ระบบหมุนเวียนโลหิตนะคะ ก็คือระบบที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงแก๊สออกซิเจนนะคะ และสารอาหารเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ โดยอวัยวะที่สำคัญนะคะในระบบหมุนเวียนโลหิตนะคะ ก็คือ1เลยก็คือหัวใจนะคะ ซึ่งหัวใจเนี่ยประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อที่ไม่อยู่นะคะในอำนาจการบังคับของสมองนะคะ เราไม่สามารถสั่งได้ตอนนี้ว่าฮึบหยุดหายใจเราไม่สามารถสั่งได้นะคะ เรากั้นหายใจได้นะคะ แต่หัวใจของเรานะคะ จะเต้นอยู่ตลอดเวลานะคะ ภายในหัวใจของเราเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด4ห้องนะคะ ห้องบน2ห้องนะคะ เราเรียกว่าเอเทรียมนะคะ ห้องล่าง2ห้องนะคะ เราเรียกว่าเวนทริเคิลนะคะ ให้น้องๆดูรูปนี้ค่ะ น้องๆจะเห็นว่านะคะ เลือดดำนะคะ ซึ่งเป็นเลือดที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงเนี่ย จะเข้าสู่ห้องบนขวานะคะ จากนั้นก็จะลงมาสู่ห้องล่างขวานะคะ 1 มา 3 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ห้อง 3 ก็รับเลือดหัวใจจากหัวใจห้องบนขวาแล้วส่งไปยังที่ปอดนะคะ ปอดก็ไปทำกระบวนการตืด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 เปลี่ยนเลือดดำให้เป็นเลือดแดงนะคะ แล้วก็เข้าสู่หัวใจนะคะ ห้องบนซ้ายนะคะ มา 1 3 มาปอดมา 2 นะคะ ซึ่งห้อง2นะคะ ก็จะเป็นห้องที่มีเลือดนะคะ ที่มีออกซิเจนสูงนะคะ ซึ่งเป็นเลือดแดงนะคะ ต่อจาก2นะคะ ลงมา4ค่ะ 4นะคะ ก็จะรับเลือดจากหัวใจห้องบนซ้าย แล้วก็ส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งห้อง4นี้นะคะ ล่างซ้ายนะคะ ผนังหัวใจจะต้องมีความแข็งแรงมากนะคะ เพราะมันจะต้องสูบฉีดโลหิตนะคะ ให้ไหลไปทั่วร่างกายเลยนะคะ รูปนี้น้องๆต้องจำให้ดีนะคะ เพราะว่าออกข้อสอบบ่อยมาก ออกตลอดเลยค่ะ ต่อมานะคะ หลอดเลือดนะคะ หลอดเลือดอันนี้มันเป็นท่อนะคะ เป็นท่อที่ทำให้เลือดไหลเวียนนะคะโดยหลอดเลือดนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3หลอดเลือดนะคะ ก็มีหลอดเลือดแดงนะคะ หลอดเลือดดำ แล้วก็หลอดเลือดฝอยนะคะ โดยหลอดเลือดแดงเนี่ยนะคะ ก็จะมีแก๊สออกซิเจนมากนะคะ ส่วนหลอดเลือดส่วนหลอดเลือดดำนะคะ ก็จะทำหน้าที่นะคะลำเลียงเลือดจากส่วนต่างๆนะคะ กลับเข้าสู่หัวใจ ซึ่งเลือดดำนะคะ ก็จะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากนะคะ ส่วนหลอดเลือดฝอยนะคะ อันนี้จะเป็นหลอดเลือดที่แตกแขนงจากหลอดเลือดแดงนะคะ ซึ่งจะรวม กันเป็นหลอดเลือดดำนะคะ ถัดจากหลอดเลือดมาก็เป็นน้ำเลือดนะคะ ซึ่งน้ำเลือดเนี่ยเป็นของเหลวที่บรรจุอยู่ในหลอดเลือดนะคะ ในน้ำเลือดก็จะมีสารอยู่หลายชนิดนะคะ เช่นเซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ โดยเซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยจะมีสารเคมีที่เรียกว่าเฮโมโกลบินนะคะ ซึ่งเซลล์เม็ดเลือดแดงก็จะนำออกซิเจนที่รวมกับเฮโมโกลบินเนี่ยนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ส่วนเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะมีหน้าที่นะคะเป็นทหารนะคะเหมือนกับทหารมีหน้าที่ปกป้องร่างกายจากแบคทีเรียแล้วก็จุลินทรีย์ต่างๆนะคะโดยจะทำลายหรือลดพิษให้หมดสภาพที่จะเป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะซึ่งใน น้ำเลือดก็จะมีทั้งพลาสมานะคะ แล้วก็มีเม็ดเลือดขาวนะคะเกล็ดเลือดแล้วก็เม็ดเลือดแดงนะคะโดยในน้ำเลือดเนี่ยจะเป็นพลาสมา 55% นะคะนอกนั้นก็จะแบ่งเป็นเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดและเม็ดเลือดแดงเนี่ย 45% ค่ะ ชีพจรเคยจับชีพจรกันไหมคะชีพจรมันก็คืออัตราการเต้นของหัวใจค่ะ นะคะโดยปกติเนี่ยเฉลี่ยนะคะก็72ครั้งต่อนาทีนะคะโดยชีพจรเนี่ยจะเป็นจังหวะสม่ำเสมอนะคะแต่จะแตกต่างกันนะคะขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆถ้าในวัยเด็กนะคะก็จะมีชีพจรนะคะเต้นเร็วกว่าวัยผู้ใหญ่นะคะเพศหญิงก็จะมากกว่าเพศชายในวัยเดียวกันนะคะคนอ้วนนะคะก็จะมีอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ย มากกว่าคนผอมนะคะขณะออกกำลังกายนะคะก็จะมีอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยเยอะกว่าขณะพักนะคะขณะตกใจตื่นเต้นก็จะมีอัตราการเต้นของหัวใจมากกว่าปกติค่ะ หลังรับประทานอาหารนะคะก็จะมีอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยมากกว่าปกติค่ะโดยนะคะในการวัดชีพจรเนี่ยเราวัดแตะลอง ลำคอดูนะคะหรือแตะตามข้อพับต่างๆก็ได้นะคะ